สวัสดีค่ะพี่น้อง มาแล้ว แม่ลำเภาตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง คลิปนี้ มากับความม่วนความซื่นพี่น้อง หลังจากทางเจ้าภาพเพิ่นสั่งให้เฮาหยุด 6 ทุ่มเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ความม่วนความซื่นก็ยังคือเก่า
พี่น้องคะ วันนี้ตำรวจรถส่งมวนหอดหลังเวทีพี่น้อง
ความม่วนความซื่นก็ยังคือเก่าเนาะ ออนซอนให้
ทำไมถึงต้องมา
ผู้ใหญ่บ้าน
ทำไมจะต้องมาฮะ
บ้านกกอกพี่น้อง ทางหนองนาคำ อุดรธานีเฮา มื้อนี้เพิ่นมาเล่นนำ เพิ่นมาม่วนมาซื่นพี่น้อง
เออ ไม่ใช่ ทำไมฮะ ท่านถึงมา
ไม่รู้ครับ
ออนซอนหลาย ออนซอนหลาย มื้อนี้
ไม่รู้
ทีมงานเฮาเลิก 6 ทุ่มพี่น้อง เพราะว่า
อันไปเที่ยวนา
เล่นตั้งแต่ 5 โมงแลง 5 โมงแลง ฮอด 6 ทุ่ม อยู่ที่คำชะโนด อยู่ที่คำชะโนดพี่น้อง อยู่ที่คำชะโนด มื้อนี้ความม่วนความซื่นเฮา คือว่าล่ะเนาะพี่น้องเนาะ ทางกรรมการเพิ่นให้ฮอด 6 ทุ่มมื้อนี้ พี่อำมาตย์ พี่อำมาตย์งอกมาหาน้องลำเภาจะค่ำแน่เนี่ย อิว โอ้ย ล้างหน้าแล้ว พี่อำมาตย์เขาล้างหน้าแล้วพี่น้อง พี่อำมาตย์เขาล้างหน้าแล้ว พี่อำมาตย์เขาล้างหน้าแล้ว
มิสแกรนด์ไทยแลนด์ไง
ความม่วนความซื่นก็ยังคือเก่าพี่น้อง
มงใช่ไหมคะ
มงลงแล้ว
ความม่วนความซื่นก็ยังคือเก่า ตอนนี้ทีมงานเฮา 6 ทุ่มตรงพอดีพี่น้อง 6 ทุ่มตรงพอดีตอนนี้ ถ่าย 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 พี่อำมาตย์ ถ่าย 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 เฮาเก็บบรรยากาศไว้ เก็บบรรยากาศไว้พี่อำมาตย์ พี่อำมาตย์
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับแฟนละครเชียร์นะครับ
จ้ะ
นายอำเภอดูอยู่ใช่ไหมครับ
ช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน
สวัสดีครับ การชัย การชัยสบายดีบ่ครับ
สบาย
การชัย โอ้ การชัยผม
พอพญามันบ่นี่
ผมเป็นแฟนคลับของการชัย
บ่สบายเท่าไหร่ครับ
เพราะว่าอย่าง อย่าใส่เสียงหลาย ถ้าเป็นตัวโกง เฮาต้องอันใส่อัน
เออ ก็หมด
บ่สบายเท่าไหร่ครับ ผู้ใหญ่บ้านสายจวด เราใส่งานหลาย
โอ้
เออ อาจารย์หลาย ขอบคุณความฮักความแพง ขอบคุณความฮักความแพง ขอบคุณความฮักความแพงพี่น้อง
ต้องมาสาวเฒ่า เพราะว่าผมเฒ่าครับ ผมเฒ่า ผมก็เลยต้องมาสาวเฒ่าครับ
เอ้ยเจิญ
สั้นหลาย
โอ้ สวัสดีครับ
โอ้ย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มานี่ มานี่ มานี่
อย่าเจือน อย่าเจือน สิว่าหน่อยฟังว่านี่
ลังสิขึ้นรถเลยแม่ ข่อยอยู่ทางสูงของหมู่
คุณ
แม่นไปบ่ได้เจ้แม่นน้องสายที่รัก
บ่ได้พ้อกันโดน
บ่ได้
คักนะ คักเนาะ คักเนาะ คักเนาะ
ไอ้ดีก็ยัง
คือเก่า แต่ว่าทางเจ้า นี่ละบ่คน
นี่คือความม่วนความซื่นหลังเวที เก็บบรรยากาศหลังเต้ยลาพี่น้อง หลังเต้ยลา ตอนนี้หลังเต้ยลาพี่น้อง ความม่วนความซื่นก็ยังคือเก่า
ขอบคุณค่ะ รักพ่อผู้ใหญ่เหมือนกันค่ะ รักพ่อผู้ใหญ่ต้น พ่อผู้ใหญ่บ้าน
ใส่ของพ่อผู้ใหญ่
นี่ครับ พ่อผู้ใหญ่ต้นนี่ครับ
นี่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 
บ่ ของผู้ใหญ่ต้นนี่
จะได้มาขอมึงของผู้ใหญ่
ใส่
จังได๋สิมาชิมกันไปหา
ใส่อันไหนกินน้ำซะนี่
ช้างไม่น่าตื่นมาเลย ช้างตื่น
จากลำเภา ตะวันพาเพลินพี่น้อง ตอนนี้
ยังไม่ได้นอน
บรรยากาศยามตอนเฮาเลิก หลังจากที่เฮาเลิก เก็บบรรยากาศช่วงที่ว่า ช่วงนี้เต้ยลา 6 ทุ่มตรงเป๊ะ จบพอดีพี่น้องตอนนี้ แต่ว่าเฮาก็จะ แม่ลำเภาจะเก็บบรรยากาศไว้พี่น้อง พาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่ง อันนี้น้องแก้มพี่น้อง <laughs> ไอ้นางลูก กุ๊ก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  หลังจากที่เฮาเคยเล่นสอดแจ้งเนาะลูก
ค่ะ
อันนี้เลิก 6 ทุ่ม เพราะว่าเฮาเล่นมาตั้ง 5 โมงแลง
ค่ะ
ตอนนี้ก็เจ็บหน้าเจ็บหลัง ฟ้าวอีลูกกุ๊กกุนพี่น้อง เพราะว่า
ค่ะ
มันยามมื้อคืนเฮาต้องรีบเลยจักหน่อย
ค่ะ
ค่ะ
เก็บซ่านก่อนค่ะพี่น้อง
เก็บเฮียนเก็บซ่าน <laughs> เฮาสิพักหลายมื้ออยู่ เฮาสิพักหลายมื้ออยู่พี่น้อง
นี่ก็เก็บภาพบรรยากาศที่คน
ขอบคุณค่ะ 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 ขอแยกใส่จักหน่อยแหน่เด้อ กายซื่อๆดอกจ้า พี่น้อง ความอลวนระเวงพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ <laughs> หลังจากที่เลิกดึกเนาะพี่น้อง เลิกดึก ตอนนี้ความอลเวงมันเกิดขึ้นแล้วพี่น้อง ความอลเวงเกิดขึ้นแบบมากมายก่ายกองเด้อพี่น้อง พี่น้อง เอาพี่น้องมาหาเลาะ ดีค่ะ อีแม่
เราเริ่มงานที่สองกันยายน
ว่ายังดอกหาเก็บบรรยากาศไว้ เพราะว่าเราจะ <laughs> พี่อำมาตย์
สวัสดี พี่อำมาตย์ น้องลำเภา
พี่อำมาตย์ พี่อำมาตย์ เฮาสิได้ห่างกันหลายมื้ออยู่เด้อพี่อำมาตย์
ตายโลด
<laughs> พี่อำมาตย์เว้ากับน้องลำเภาบ่ม่วนบ่ม่วน อดเอา น้องลำเภาอดเอาคือเก่า สวัสดีครับ อาจารย์ตาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ตาย
แต่จังหวะนี้นะ
เจ้าภาพเพิ่นให้
โอ้ย อันแม่ลำเภาอันลงก่อนกับอันพี่อำมาตย์ลงก่อน นี่แน่
คือหอมแก้มข่อย
แน่ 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 แน่
ลำเภาแล้ว
แน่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 
ช่วยฟัง ฉันเบื่อลำเภาอย่างมากเลยตอนนี้
โอ้ย
ไปตายเฮา ลำเภาเธอจะไปตายแต่ฉันก็ไปนะ
เอ้ยเอาที่เธอสบายใจ เอาที่เธอสบายใจ
มันเคยได้เขาลองเพลงนี่เราเขาลองพิษ
ที่เอาที่เธอสบายใจคือกันล่ะ เอาที่เธอสบายใจ
ตามสบายนั่นหนังลำเภา
ตามสบายตามสบายพี่มาตอนนี้เขาเก็บบรรยากาศ เพราะว่า
อีกหลายมือจะได้
อีกหลายมือจะได้พอกันเลยเฝ้าเก็บบรรยากาศไว้เฝ้าเก็บบรรยากาศ เดี๋ยวมาบอกสุอันหนึงสุฟัง ตอนนี้ไอ้หนุ่มไปได้จอดแล้วฝากติปมาให้ ให้พ่อยุทธกับแม่ติงผู้ละร้อยพ่อหวังกับแม่ดูกผู้ละร้อย แล้วก็ไอการใช้100แม่ดม100อาจารย์ตาย100แต่แม่ลำเภาได้400ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ไอ้หนุ่มไม่ได้จอดแล้วก็ขอบคุณคุณเตอร์คุณเตอร์เพิ่นฝากมาไล่มาให้มื้อนี้1,000 บาท ขอบคุณหลาย ๆ เด้อ
สวัสดีคุณแม่เข้าครับคุณแม่นางเอกบวมคือจังองค์ครับ
ผู้ใดเสียงสอดแทรกอยู่รอนี่พี่น้องเอาปอนคว้าเข้าไปเบิ่งจักหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ น้องอูพี่น้อง น้องอูลำเพลิน Official พี่น้องจ้าอ่ะเฝ้าเจ็บสิ่งเก็บของพี่น้องเก็บบรรยากาศไม่ยังดอกเก็บบรรยากาศไว้เล็กๆน้อยๆบรรยากาศ
เอาถือว่าเป็นสุขลาภมีข้อมูลสำคัญอะไรไหมครับก็มีรูป
อย่างทุกสิ่งอย่างที่นั่น
แต่เรามีล็อกอะไรไว้
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว คือหายปุ๊บรู้ว่าหายก็คือ
สี
โทรอายัดทุกสิ่ง
ว่าจะได้ก็แม่อันเสียอีหลีนบ่โทรศัพท์
ไปล่ำสากแรกลงมาเหลือแต่สายยางสายสัตว์ของอ้อยเหาะอยู่
เขาจ่องเอาเนาะเขาจ่อง
มันเร็วมากเลยแต่ว่าอันพ่อหยุดกับอันไอ้ปู่ลูกสาว เห็นผู้ต้องสงสัยอยู่แต่เห็นอยู่แต่ว่าจะเขาเจ้ารักบ่รักแต่ว่าเพิ่นมาในตอนนั้นพอดีมาถามหาอันพอทิตย์แม่นี่ใส่หมวกใส่เสื้อคำชะโนด
แสดงว่าจ้องไว้แล้ว
แม่นมายืนอยู่หน้าเต็นท์หนูน่ะแม่
ไม่ ก็คือว่าเฮาอยู่อันขอกๆเนาะ
แมน
เฮาอยู่ขอกๆมันก็เลยอันตัดมันก็เลย
โอ้โทรศัพท์แม่
ว่ามันเป็นเวลาที่เร็วมาก
ปิยพร
แป๊บเดียว
เขา
หายพี่น้อง
ว่าเราขึ้นฉากแรก
แม่นแม่นแม่นเราพออยู่คนบ้านจักเขาเป็นจักเขาเพิ่นเอาเพิ่นเขาพวกสามารถดูได้เนาะเพิ่นมันก็เห็นแต่เล่นแล้วดิแต่ว่าบาดนี้มาถามหาไม่นี่พอที
นั่น เขาอาจจะรู้ว่าเต็นท์อันไหนมันน่า
บ้านลูกสาวเพิ่นมานำผัดไปหาอันน้องไปหาเต็นท์คนไปหาน้องนี่นา
พี่น้อง FC ผู้ใด
แล้วเต็นท์ก็เป็นเต็นท์เปิด แล้วเห็นมายืนอยู่หน้าอยู่แต่ว่าเขาก็บ่ได้
FC ผู้ใดที่ว่าลูกแก้วเนาะพี่น้อง
แต่ว่าเขาก็ว่าเขาเจ้าบ่ได้
โทรศัพท์ของปิยพรมงยโสพี่น้อง
ไม่ต้องกระดาษให้กำลังใจ
โทรศัพท์เราหายพี่น้องตอนนี้ โทรศัพท์แม่พร หาย โทรศัพท์ปิยพรเมืองยโสเราสิหาย เจ้าผู้ใดเอาไป เอาไว้ในเต็นท์ ขึ้นไปลำฉากแรกกลับลงมามันหาย แบบใดเนาะ โอ้ยเนาะ หมอลำเฮาก็ยังทำมาหากินเนาะพี่น้อง ทำมาหากินบ่อยากเจอเรื่องแบบนี้ เอา สู้ๆ เดี๋ยวก็อาจจะได้คืน เพราะเราตั้ง GPS ไว้อยู่ ตั้ง GPS ไว้ ผู้ใดเอาไปก็อย่า คันผู้ใดเอาไปก็ฟ้าว ผู้ใดเอาไปก็ฟ้าวกลับคืนมาคืนเด้อ ก่อนที่สิเจออีหยังที่ว่าบ่ดีไปกว่านี้เนาะ เฮาตั้ง GPS ไว้อยู่บ่แม่พร
เพิ่นเอาไปก็ให้เพิ่นเป็นเคราะห์ซะแม่ ให้
แม่น
เป็นเคราะห์
ถ้าเจ้าไปเจ้าก็เป็นเคราะห์
เป็นเคราะห์ซะ
เอาจังซั่นล่ะ
มันเร็วอีหลี มันแบบ
จ้ะ
มันมื้อนี้มันแบบผู้เสื้อกระชากไปจังซั่นล่ะ มันก็มันขาดเสียแล้วมันจังใด
คือว่าจังใด คืออาจสิเป็นว่าคันเฮาบ่เสียสิ่งนี้ มันอาจจะ
แนวอื่น
แม่น เอากำลังใจสู้ๆ พี่น้อง เอาใจก็สู้จ้า จ้า จ้า จังใดก็ให้กำลังใจกันคือเก่าพี่น้อง ให้กำลังใจคือเก่าค่ะ โอ้ย คลิปนี้พาพี่น้องเฮาเลาะเบิ่งบรรยากาศช่วงหลังเลิก 6 ทุ่ม แล้วก็โทรศัพท์แม่ปิยพรเมืองยโสหายพี่น้อง โอ้ย แต่เสียดายแฮง แต่ตอนนี้ไอ้หนุ่มไม่น่าจอดแล้วฝากทิปมาให้อาจารย์หวัง แม่ดูก พ่อยุทธ แม่ติง แล้วก็อาการไอ้การใช้ แล้วก็แม่ดม อ่ะ ขอบคุณไอ้หนุ่มไม่ได้จอดเด้อ ขอบคุณคุณเตอร์ จะได้ก็ขอขอบคุณทั้งผู้ใหญ่บ้าน บ้านโนนกอก คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณความฮักความแพง เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเขาเบิ่งซื่อดอก ขอบคุณค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณค่ะ